สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนกันยายนดังนี้ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์นายอดิเทพกมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีมอบบ้านตามโครงการธนาคารอาคารสงเคราะห์สร้างซ่อมที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ผู้สูงอายุและผู้พิการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพื้นที่อำเภอเมืองพิจิตร จากนั้นเป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสภานายิกาสภากาชาดไทยให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอโพประทับช้างอำเภอเมืองพิจิตรอำเภอบึงนารางและอำเภอดงเจริญรวมทั้งเป็นประธานในพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ 44 ฉบับพระราชทานแก่ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ว่าอดิเทพลงพื้นที่ติดตามดูแลนักเรียนผู้รับทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ในพื้นที่อำเภอเมืองพิจิตร จากนั้นลงพื้นที่ติดตามดูแลนักเรียนทุนพระราชทานมทส.ภายใต้มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในพื้นที่อำเภอบึงนารางและอำเภอทับคล้อ ด้านนางสาวประภัสสรศรีสมุทรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรและคณะลงพื้นที่ติดตามดูแลนักเรียนทุนพระราชทานมทส.ที่อำเภอวังไซพูนอำเภอสากเหล็กอำเภอโพประทับช้างอำเภอตะพานหินอำเภอวชิระบารมีและอำเภอสามงาม ทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีประธานทุนสนับสนุนการศึกษาให้เด็กและเยาวชนผู้พิการจังหวัดพิจิตรที่มีความพิการรุนแรงและฐานะยากจน กิจกรรมสำคัญในพื้นที่จังหวัดพิจิตรพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยผู้ว่าอดิเทพเป็นประธานการประชุมกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรจากนั้นสั่งระดมกำลังป้องกันน้ำท่วมกั้นกระสอบทรายริมแม่น้ำยมป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ตำบลรังนกอำเภอสามงาม ร่วมประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติพร้อมมอบถุงทานน้ำใจสภากาชาดไทยให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอโพประทับช้าง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรพร้อมทีม caregiver ประจำตำบลมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยที่บ้านวังจิกอำเภอโพประทับช้างและจัดประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สำนักงานขนส่งจังหวัดพิจิตรจัดโครงการเด็กรุ่นใหม่ใส่ใจมีวินัยจราจรเตรียมพร้อมขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัยโครงการเยาวชนพิจิตรร่วมใจสร้างวินัยจราจรขับขี่รถจักรยานยนต์ปลอดภัยพร้อมจัดโครงการเสริมสร้างความรู้ทักษะความปลอดภัยให้กับผู้ขับรถรับส่งนักเรียน ผู้ว่าอดิเทพเข้ารับใบประกาศเกียรติคุณการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในงานวันพัฒนาชุมชน CD Day 2024 หลายหน่วยงานลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้ในพื้นที่อำเภอเมืองพิจิตรสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรจัดประชุมคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรจัดประชุมคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ผู้ว่าอดิเทพต้อนรับนักวิ่งจากทั่วประเทศร่วมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา วิถีสี่สายน้ำมาราธอนเชื่อมโยงสถานที่สำคัญของจังหวัดพิจิตร จากนั้นเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจผู้ว่าอดิเทพพร้อมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรให้กำลังใจทีมกู้ชีพกู้ภัยที่ประสบอุบัติเหตุในพื้นที่จังหวัดพิจิตรพร้อมเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวน้องเนมน้องซิมผู้เสียชีวิตจากเหตุจมน้ำนายสิงหราชวงศ์เสงี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีปิดและมอบรางวัลการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนและประชาชนประจำปี 2567 สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรจัดโครงการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรและการป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนพร้อมจัดโครงการฝึกอบรมซ้อมแผนรองรับอุบัติเหตุหมู่และระงับเหตุฉุกเฉินณจุดเกิดเหตุสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิจิตรจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจตามโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันทิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรร่วมตักบาตรเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะครอบครัวหิ้วตะกร้าศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชนที่วัดหัวดง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิจิตรคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทยระดับจังหวัด สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตรจัดงานตลาดพาณิชย์พัฒนาเศรษฐกิจชุมชนฟื้นฟูเศรษฐกิจจังหวัดพิจิตร บุคคลสำคัญเข้าพื้นที่ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นเป็นประธานเปิดโครงการมหกรรมสุขภาพผู้สูงอายุเสริมสร้างพลังบวรและเยี่ยมชมโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติร้อยตำรวจโทดร.มนัสโนนุชประธานกรรมการมูลนิธิ Miracle of Life และประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มอบถุงยังชีพพระราชทานตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทานและโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้แก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอโพประทับช้าง และนางเทียนรัตน์นวมวัฒน์ประธานมูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์และคณะลงพื้นที่มอบถุงยังชีพและเยี่ยมให้กำลังใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสามงาม และนี่คือสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนกันยายน 2567